สวัสดีครับผม พ่อบ่าว ตจว ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งหมูนะครับ ธุรกิจครอบครัวครับ ธุรกิจของพ่อของแม่ พ่อ ตจว นะครับผม มีแล้วก็ต้องเลี้ยงครับ หมูถืกราคา ราคาถืก หัวอาหารแพงครับ พี่น้องก็สิว่าหยังคือบ่เลิกเลี้ยง กะมีโรงสีพร้อมล่ะครับ ก็ได้ประหยัดต้นทุนไปแหน่ ก็ลูกหมูเจ้าของครับ อยู่ได้เด้ครับ อยู่ได้ย้อนเหตุผลนี้ครับ เหลือแต่เป็นเงินเก็บแหน่ มีกำไรนิดๆหน่อยๆก็เอาครับพี่น้อง เบิ่งครับ หมูงามๆเลยครับ หมูมื้อนี้ 2 เดือนครึ่งแล้วครับ สิประมาณตัวละ 50 โลนี่แหละครับ 50 กว่าแหน่ แต่ว่างามนะครับ หลังแปนมือเติดครับ คอกนี้ 12 ตัวครับ นี่ครับ 12 ตัวครับพี่น้อง ด่างลายแฟนซีก็มีครับ นี่ครับ หมู 12 ตัวเป็นลูกหมูเจ้าของเองครับ อยู่ได้ก็ย้อนลูกหมูเจ้าของครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ นี่หมู 2 เดือนครึ่งครับ เดี๋ยวนี้ก็สู้ค่าหัวอาหารบ่ไหวครับพี่น้อง ลดต้นทุนก็เอาเข้าไป จากโรงสีกับฮำมาผสมหัวอาหารฝุ่นเนาะครับ เกี่ยวครับพี่น้อง ให้กินแต่หัวอาหารบ่ไหวครับ 12 ตัวเบิดมื้อละสองสอบพู้นครับนี่ กินเบิดตัวเฉลี่ยแล้ว เบิดเกือบมื้อละสองสอบครับ เบอร์ 3 ก็สอบละ 500 กว่าบาท ตกมื้อละพันครับ สู้บ่ไหวก็เลยมาผสมนี่ ต้นทุนก็ตกอยู่ประมาณมื้อละ 400 กว่าบาท อาศัยฮำโรงสีเจ้าของแหน่ครับ นี่ครับ 2 เดือนครึ่งแล้วครับนี่ หมูก็สิโตประมาณนี้ครับ นี่สิประมาณนี้นะครับ 50 กว่าแหน่ มาเบิ่งอีกเดือนครึ่งสิได้ขายบ่ครับ เดือนครึ่งสิได้ขายบ่ ถ้าเดือนครึ่งราคาขึ้นจั่งใด ผมก็สิถ่ายพี่น้องให้เบิ่งว่าตอนมาจับ ว่ามันสิได้โลจักบาท มันสิคุ้มบ่รึจั่งใดครับ อาจตอนถ่ายเบิ่งรายละเอียดอาจสิบ่นั่นปานใดครับ เพราะว่าห่าลางเทื่อเพิ่นมาจับหมูนั่นก็ได้โจมซอยเพิ่นครับ นี่นะครับ กินฮำผงนะครับ นี่ครับ ฮำผสมข้าวปลาย หัวอาหารฝุ่น นี่ครับ ก็อ้วนอยู่เด้ครับ หลังแปนเติดๆ นี่ครับ 2 เดือนครึ่งครับ คอกก็ประมาณนี้นะครับ เฮ็ดง่ายๆครับ เคยเลี้ยงประจำก็เลี้ยงครับ หมูด่างครับ ออกมาจั่งใดบุครับนี่ เอาแดงทับขาวเลยครับ ออกมาจั่งซี้พี่น้อง แดงทับขาวนะครับ นี่เบิ่งอีกคอกหนึ่งครับนี่ คอกนี้เลี้ยงแต่หัวอาหารเด้ครับนี่ หมดหัวอาหารไปแล้ว 10 สอบครับนี่ ได้ 2 เดือนแล้วเด้ครับนี่ เกือบ 2 เดือนแล้วครับนี่ ยังโตน้อยๆ หนึ่งครับ แตกต่างกันหลายบ่พี่น้องกับหมู่นี้ครับ อันนี้คอกนี้ยังหกโตหนึ่งครับนี่ ตัวน้อยๆ ก็น้อยๆ อันนี้เลี้ยงแต่หัวอาหารเด้ครับนี่ เกือบ 2 เดือนแล้วครับ ยังโตน้อยๆ อยู่ครับ 40 โล 30 กว่า 40 ย่างได้ บ่เกินนี้ ตัวนี้มัน 20 กว่าโลซ้ำไปนี่ครับ น้อยๆ หนึ่งตัวนั้น นี่ครับ ความแตกต่างของนมแม่ เลี้ยงง่ายพร้อมครับ หมู่นี้สวยครับ ตัวสวยๆ งามๆ อ้วนๆ เลี้ยงง่ายอยู่ครับ แต่ว่าราคาบ่งามครับ หมูงามราคาบ่งามนี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ อ๋อ เห็นแล้วก็นอนกองกันดีๆ หมู 2 เดือนครึ่ง ตัวนี้หลังเป็นแผ่นๆ ครับพี่น้อง อ้วนดูดีสุดโตอยู่ครับ นี่กินฮำกับกินหัวอาหารเลยครับ เลี้ยงหัวอาหารแค่ประมาณเดือนกว่าๆ เกือบๆ 2 เดือน บ่ไหวครับ เพราะว่าหมูเดี๋ยวนี้เขาจับกันโล 60 ครับ สิมีแม่พันธุ์อยู่สองแม่นะครับพี่น้อง บ่เลี้ยงเทื่อละหลายครับ แม่พันธุ์สองแม่ครับ นี่ แม่นี่ทับได้ ทันได้ผ่านรอบหรอกครับ มันอีกแม่หนึ่ง แม่นี่เป็นหมูแดง มาทับได้ 5 มื้อครับ นี่ครับพี่น้อง ชีวิตครอบครัวครับ เลี้ยงหมูหมูแต่บ่หมูครับผม เลี้ยงหมูหมูแต่มันบ่หมูครับ คลิปนี้ถ่ายพี่น้องเบิ่งบ้านๆ ครับ มาใส่ขายไก่แน่นั่นแหละครับผม ไก่รอกินข้าวกินเมียครับผม คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าว ตจ ครับผม คลิปบ้านๆ คลิปต่างจังหวัด อยู่จั่งซี้แหละครับ คลิปนี้สวัสดีครับพี่น้อง